โว้ ดอย กิ่ว ลม กิ่ว กิ่วภาษาอะไรกิ่วเนี่ย มันกิ่วกิ่วมันสิขาดอ๋อ ภาษาอีสานบวกเหนือเนาะ เออกิ่ว มันหมายความเอาผ้าเนี่ย เหมือนผ้าขาวม้าเนาะคำว่ากิ่วเนี่ยนะเหมือนผ้าขาวม้าเอามาบิด ม้วนม้วนบิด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  นะ ทั้งสองข้างนี้มันจะทำงานต่อต้านกันและกัน นะเอาชนะกันนั่นเองครับ มันจะเกิดความเค้น เกิดความเครียดหรือว่าเค้นนั่นเองนะฮะ มันก็ตรงกลางก็จะ มันก็จะจุดไหนที่มันจะขาดนะฮะมันจะกิ่ว เขาเอิ่นกิ่ว กิ่วแปลว่ามันจะขาด ทีนี้ก็มาถึงบรรยากาศ นะ แถวนี้ก็คืออำเภอปาย กับ ปางมะผ้าอย่างเงี้ยนะอืม นะ เอา เฮ้ย ถ้ามีหิมะสักหน่อยนะนี่ผมว่านะเนี่ย หิมะ มันสวิตเซอร์ แลนด์นะเนี่ย หรือสวิตเซอร์รวยกันแล้วกันนะ เอารวยกันแล้วกันเนาะ ถ้ามีหิมะ ปกคลุม นะเรื่องของ ยอดเขานู่นนี่นั่นนะ ผมก็ว่ามันก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ แห่ง ไทยแลนด์นะเออ ผมว่ามันน่าจะ เข้าท่านะ <laughs> ค่อยๆดูครับ วันนี้ผมมากับในการที่จะมา ทำให้ฟ้าให้ฝนมันตก ผิดฤดูกาลกันแล้วกัน ทำไมถึงบอกว่าให้ตกผิดฤดูกาล เพราะอะไร เพราะฤดูกาลมันไม่ตกอ่ะ เออ ใช่นะฤดูกาลหน้าฝนฤดูฝนเนี่ยมันพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาและตุลาเนี่ย มันฝนมันตกน้อยไม่เพียงพอเนี่ยไม่เพียงพอ ในเมื่อฤดูกาลมันไม่ตกอ่ะ ถ้าหากว่าจะสามารถทำให้มันตกนอกฤดูกาลเนี่ยอย่างเช่นวันนี้วันที่ ยี่สิบสามเหรอ เนี่ย ยี่สิบยี่สิบสองเนาะ วันอาทิตย์ยี่สิบสองพฤศจิกา ใช่เนาะ อาทิตย์ยี่สิบสองพฤศจิกา นะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เอาหน่ะพฤศจิกาธันวา ปกติจะเป็นแม่ฮ่องสอนก็ดีอ่า เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง อะไรกัน เราเรียกว่าภาคเหนือกันแล้วกันนะ มันเป็นฤดูหนาว นะมันหนาวเจ็บแสบไปถึงกระทรวงนู่นเนี่ย มันหนาวเจ็บแสบไปถึงทรวงไปถึงกระทรวงนู่นเนี่ย รู้ไหมเออ ไอ้นี่มันไม่มีไอหนาวเลยนะนี่เอา ขณะนี้เวลาก็บ่ายสี่โมง สักสี่สิบนาทีก็แล้วกัน อืม ไม่เห็นจะมีความหนาวให้ได้เห็นเลยไม่มีกลิ่นไอความหนาวเลย มีแต่อ่านดูป้ายนั่นนะ ถ้ำ ผามอนเหรอ ถ้ำลอดเหรอ ถ้ำแม่ละเนาเหรอ คำว่ากิ่วที่นี่ครับ มันมีเขาสองข้างขนาดเห็นไหม อยู่ข้างขวาผมนี่ก็คือเขาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มีเสาไฟฟ้าอะไรก็ว่ากันไป ข้างซ้ายของผมนี่ก็เป็นเขาที่นี่ เหมือนกับเขาขาดนั่นเองครับ ไอ้ตรงนี้เดิมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภูเขาลูกเดียวกันหรือเปล่า ทางการบ้านเมืองจะมาตัดถนนตรงนี้ให้มันเป็นการ ได้รับความสะดวกในการคมนาคมและขนส่งอะไรก็ว่ากันไปตามความเจริญ ของทางด้านเศรษฐกิจสังคมว่าไปเรื่องความมั่นคงแห่งชาติว่าไปตามเรื่องตามราวที่มันผ่านมา ก็คงจะทำให้การ ระเบิดภูเขาช่องนี้ออกไปเป็นช่อง ก็เลยบอกว่ากิ่วซะนี่ <laughs> ดอยกิ่วลม เออเอ้าก็ไม่ว่าอะไรกันก็คือลมทางลมผ่านนั่นเองครับ ไม่รู้ทางที่ไหนใต้ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็ซ้ายมือผมเนี่ยน่าจะเป็น ซ้ายมือผมเนี่ย ตะวันตกแล้ว เพราะว่ามันสี่โมงครึ่งกว่าแล้วเนี่ย คล้อยลงส่วนทางด้านขวามือผมก็ตะวันออกกันแล้วกันเนี่ย อย่างนี้เป็นต้น ก็มีอยู่แค่นี้ เอาที่นี่กันละมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำให้ฝนตกแถวๆนี้ครับ จะเป็นภาคเหนือภาคอีสานคอยสังเกตด้วยนะครับท่านที่กำลัง ฟังกำลังชมบ้านเรา ดอท ที วี นะฮะว่า ทำที่ฝนที่นี่แหละครับแต่มันจะกระเพื่อมไปถึงนู่นนะฮะ อุบลนู่นนะครับ นครพนมอย่างเงี้ย หนองคายเงี้ยมันจะไปไปถึงขอบนอกก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมหันหน้าทางทิศตะวัน ออกเห็นไหมครับเนี่ย มันจะไปถึงนู่นเห็นไหมเห็นดวงจันทร์ไหมครับขึ้นนู่นเห็นไหม ดวงจันทร์เห็นไหมอ่า เห็นดวงจันทร์ขึ้นเวลา สี่โมงเย็น พอๆกับดวงอาทิตย์ ถ้าหากว่าเป็นมุมนะเนี่ยเอา มุมถ้าผมจะดูตามมุมเนี่ยยืนตรงนี้ เออ ดูมุมนะเนี่ย ขวามือประมาณสี่สิบองศาดวงอาทิตย์ ซ้ายมือก็ประมาณสี่สิบองศาดวงจันทร์ เอ๊ะ มาอยู่ในจุดที่มันเป็น ค่าความสมดุลหรือเปล่าระหว่าง เราคือโลกโลกคือเราอยู่ตรงกลาง กับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่มัน ก็เรียกว่า cooperate กันอยู่นะฮะในกฎของธรรมชาติเนี่ย นะมันทำงานสัมพันธ์กันอยู่ดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์ จะ เอ๊ะใครนัดหมายไว้เนี่ย ดวงจันทร์นัดให้ผมมาที่นี่ป่ะเนี่ย หรือว่าดวงอาทิตย์นัดให้ผมมาที่นี่ป่ะเนี่ย หรือว่าโลกใบนี้นัดผมมาที่นี่ <laughs> ไม่ได้เคยคิดอย่างนี้เลยพี่เอ๋ยรู้แต่ว่าบ้านเมืองนี้นะฮะ ไอ้ฝนมันไม่ตกอ่ะมันร้อนแรงอ่ะ ผมไม่อยากจะให้สัตว์โลก ตายกัน <laughs> คิดว่าตัวเองทำได้กันแล้วกันนะดีไหมพี่ เอาสมมุติว่า คำว่าร้อนแรงเนี่ย ไม่ทำอะไรนะฮะ แบ่ง หนักแบ่งเบาอยู่บ้าน มันก็ร้อนแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เออ เพราะมันเรื่องของดินฟ้าอากาศธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นนะ เห็นไหมฮะ มันร้อนแรงมันอยู่แล้ว พอได้นะครับหรือจะปฏิเสธความแห้งแล้งในปีนี้หรือต้นปีห้าเก้าเนี่ย มีมีไหมครับมีใครปฏิเสธไหมถ้าถ้าปฏิเสธก็แปลว่า ก็ไม่ว่าด้วยกัน แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเราบอกนะ ปวดหัวจะรูปหัวหายด้วยนะครับบอกให้ทราบไว้นะครับปวดหลังเลยรูปหลังหายแน่ๆด้วยเอา อย่างเงี้ย เอาล่ะ ถ้าหากว่าธรรมชาติมันดำเนินงานต่อไปมันเองมันร้อนแล้งแน่ๆเพราะนี่มันเป็นฤดูหนาวจะหาฝนที่ไหนมาตก ตลอดเวลาชั่วผ่านๆมาห้าปีสิบปียี่สิบปี ผมเป็นเจ็ดสิบปีพอดีแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับ ไม่เห็นจะมีฝนตกหน้าหนาวถ้าหากว่าสมมติว่า ฝนมันจะตกหน้าหนาวพฤศจิกาธันวาเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งทำให้มันตก อ้าวถ้ามันถ้ามันไม่ตก ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ครับผมก็ไม่ได้ลงทุนลงแรงเลย ขับรถผมก็ไม่ได้ขับมีคนขับให้นั่งมาเงี้ย เขาขันอาสาที่ว่าเนี่ยแล้วก็เสียสละมากพอคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เสียสละกัน มนุษย์เราถ้าไม่ยอมเสียสละกันเลยมันก็เกินไปเนาะอืม ใช่นะเออเอาละเมื่อเข้าใจตรงกันบ้างแล้วเนี่ยครับ ถ้าหากว่าฝนมันตกถามว่าดีไหมในหน้าในฤดูหนาวเนี่ย ถ้าดี มันก็เป็นกำไรกับกำไรท่านเองนะใช่ไหมฮะหน้าร้อนที่ถึงทีนึง ยิ่งเรื่องของหมอกควันน่ะมันมีทุกปี แต่ละปีงบประมาณของชาติบ้านเมืองทุ่มเทกับเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่เคยรู้จักงบประมาณ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้จักงบประมาณไม่เคยใช้งบประมาณด้วยนะใครรู้จักใครใช้ก็ ไม่รู้ใช้ต่อปีต่อปีผมจะไปรู้ได้ไงล่ะครับ มีใครรายงานการใช้มั่ง หายหด ไปไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็อย่าไปรู้มันเลยก็แล้วกัน รู้แล้วมันเรื่องมาก <laughs> ใช่ไหมฮะรู้แล้วมันเรื่องมาก ดีไหมพี่
ดี
เออ
อย่าไปรู้มันเลยครับ ปล่อยเขาเรื่องของเขา
เรื่องเขานะ เอ๊ะ
แต่เรา
อย่างเงี้ยไม่ถูกนะ เงี้ยก็พวก ปากยาวก็สาวเอาสาวเอาสิครับแบบเนี้ย
ให้มันสาวได้เท่าไหร่ให้มันรู้ไปครับ
งั้นเหรอ
ครับ
เหรอ
มันจะกินได้สักเท่าไหร่เชียว มันกินเกินโลกได้ไหม
อ๋อ
มันกินเกินกรรมเกินบุญได้ไหม
มีคนคิดงี้ด้วยเหรอเนี่ย มันไม่ใช่ถ่วงความเจริญหรือคิดแล้วพูดเช่นนี้อ่ะ ฮะไม่รู้เราไม่มีหน้าที่กันแล้วกันนะ
ครับ
คนมีหน้าที่ก็จะรู้เขาเอง มีหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ช่วยไม่ได้
อือฮึ
จำมีนะ
ครับ
เออ ที่พูดนี่เนี่ยซื้อมาเนี่ยจ่ายไปแล้วภาษีเนี่ยมั้ย
ครับ
เออ ภาษีทางอ้อมเนี่ยมั้ย <laughs> ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้อย่าเป็นคัดมามามาก
ครับ
เรื่องมาก นี่มันเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ย นะ
ครับ
เอาเอาเป็นว่าต้องการฝนตกกันแล้วกันพี่นะ ถ้าหากว่าฝนตกตามที่ว่านี้ครับ ผมก็ว่านะเป็นบุญของแผ่นดินนะ อย่าไปบอกบุญของใครอ่ะ บุญแผ่นดินกันเลย อะไรก็ตามที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินนี้ก็ได้รับบุญด้วยกัน จบไหมเนี่ย
จบ
จบแล้วบ้านใครบ้านมันดีไหมเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับ
มากกว่านี้มันเลยนะ เอาไว้ให้มันตกเรียบร้อยก่อนนะ
ครับ
ใครต้องการเรื่องของหลักการวิชาการด้านวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์เชิญนะครับผมขอเชิญไว้ก่อนศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ ระดับ top five นะเออ top five ของบ้านของเมืองนะครับ top สิบไม่เอามากไป สิบคนไม่เอาเอาห้าคนพอ มันมากไป
ครับ
ขี้เกียจตอบคำถาม
ครับ
เพราะว่าหนึ่งคำถามก็หนึ่งปัญหา
ครับ
พูดไปแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
เพราะเขาไม่ยอมรู้กับเราอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
เอาให้ฝนตกกันแล้วกัน
ครับ
ผมพูดชาวบ้านดีกว่า
ใช่ๆ
เขาต้องการน้ำฝน
ชาวบ้านต้องการน้ำฝน
เออเอาน้ำฝนไปให้เขาพอแล้วล่ะครับ
ครับ
นะ มีคนพูดกันแล้วกัน ไม่มีใครพูดพูดกับเงาตัวเองยังได้เอา <laughs> นะจำไว้นะคุณเงา นะคุณเงา <laughs> จำไว้นะ มาที่นี่มาเพื่อทำให้ฝนตกนะ เออ ดวงจันทร์นั่นนะเป็นพยานนั่นเนี่ยข้างหลังดวงอาทิตย์เป็นพยานนะครับหญ้าตัวนี้เป็นพยานด้วยเนี่ย นะแม้ว่าจะไม่มีใครรู้เห็นก็สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยเป็นพยานเนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ต้นไม้มีชีวิตไหมเนี่ย เออ ใช่นะ เงาเป็นพยานด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะเอาไหนเป็นพยานนะ ร้อนนะครับระยะทางพิสูจน์มาเวลาพิสูจน์คำพูดอย่างที่ว่านี้แล้วเป็นองค์ความรู้ประจำศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับทันทีกำลังชื่นชมที่เคารพครับ ขอให้เป็นเช่นนั้นนะผมจะได้เปิดเผยให้กับชาวโลกได้รับรู้ว่าอืมสิ่งนี้มีจริงอธิบายผ่านบริบททุกอย่างได้ อธิบายผ่านบริบทของธรรมชาติก็ได้นะศาสนาก็ได้ นะวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ก็ได้ หรือพุทธศาสนานี่สบายมากเลย แต่ที่แน่ๆนะครับยังมีอีกคำหนึ่ง บอกดีไหมเนี่ย
บอกครับ ต้องบอก
จิตศาสตร์
อา
เออ เอาเรื่องจิตนะ จิตศาสตร์พูดเรื่องจิตกันมา สองพัน กว่าปีแล้วนะ กายใจจิตธรรมดาครับบัดนี้นะคนที่จะมา ใช้จิตอะไรต่างๆนะมาอธิบายพวกนี้ไม่ต้องถอดจิตแล้วครับคนไหนถอดจิตก็ต้องโง่ ถอดได้ไม่ใช่ถอดเสื้อ จิตคืออะไรไปนั่งถอดมันเห็นไหม เออเห็นไหมเอ๊ะเปิดประเด็นใหม่ป่ะเนี่ย
<chuckles> เห็นใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน ทิ้งไว้นี่หน่อย
<laughs> แล้วทิ้งไว้เขากิ่วลมนี่เนาะ
ครับ อือฮึ ครับ
ดอยกิ่วลมนี่นะ
ครับ
จงเป็นพยานนะครับ คราวหน้าจะมาใหม่ นะเอาละแค่นี้ก็แยกกันบ้านใครบ้านมันครับ อืม
จบครับ
จบ มีอะไรเคี้ยวเล่นมั้งเนี่ย มีหิมพานต์มั้งก็แบบก็ดีมั้งนะถ้ามีนะ โอ้ยเขาเรียกลูกอะไรเนี่ย
เออเออคิกคิกคูบอดี้
มันแปลว่าอะไรเนี่ย
โอ้กล่องร้อยห้าสิบมันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปกินเล่นน้ำกล่องนั้น เคปเคปกลูเบอร์รี่
เออ มันอะไรมันเปรี้ยวมันหวาน
เออเออเออใช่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 
มันเปรี้ยวมันหวานมันมันเค็มไม่รู้ได้ไง
อีกนี่กล่องนึงฮะ เท่าไหร่ครับ
กล่องนี้เขาไปชิมไหมเหรอเนี่ย
เขาเอากงใน
อืม
ฮะ
กล่องนี้ไปขายกล่องนั้นไปชิม
อ๋อ
กล่องตัวอย่างกล่องตัวอย่าง
เออตัวอย่างกรอบสีไหม
เออ
เออกรอบสีได้
อืม
เขาคู่สามสี่บาท
เออเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
เออเดี๋ยวตัดใส่ถุง
สุกก็ยังไง
ครับ สุกก็ยังฮะสุกแล้วสุกก็ยังมันเนี่ย
ฮะเออเอาสุหมดแล้วค่ะ
สุกหมดแล้ว
สุหมดแล้วค่ะ
อืม
จริงได้เลี้ยว
อืม มีน้ำไหมเนี่ย
ใช่ ใช่
มี
มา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  เออมีมีอยู่มีอยู่กันเดี๋ยวเอาเอาหนังไหม
ที่นี่ฝนตกบ้างป่ะเนี่ย
ผมไม่จุก
เหรอ
มันลงลงมา
ร้อนมากหนาวบ้างป่ะเนี่ย
อู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยลงลงมามา
อืม เมื่อเช้านี้ไม่หนาวเลยเนาะ ไม่มีลมหนาวเลยเนี่ย
เช้านี้หนาวนิดหน่อยกันเดือนนี่แหละออก
มีน้ำร้อนไหมคะ
น้ำเรามีอยู่มี
เอามาม่า
ค่ะ
เอาหมูสับรสเนี้ย
เอารถเล็ก
อืม
นี่ เออ จะเดินลูกของเขาไม่บอก
คอยดูนะฝนจะตกนะ
ฮะ
เออคอยดูฝนจะตกพฤศจิกาธันวาเออ
นี่กะ เขาก็ไม่รู้จัก
นั่นน่ะคอยดูฝนจะตกนะ
โอ้ผมจะตื่นเนาะ
อืม อ่า
ถ้าผมจะตื่นมันลงอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อืม
ว่าแต่ลงมามาว่าเอ้ผมตุกก็ไม่ตุกก็ไม่รู้นะอืม
นะถ้าตกก็ดีไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ดีไหม
ดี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 
ขายของได้ไหมฝนตก
ก็ อ่าเลยของอย่างนี้ผมตุกผมได้เนาะ
ฝนตกกับแดดออกร้อนเนี่ย
ใช่ใช่
อะไรที่คิดว่าดีกว่ากัน
จะใจก็ไม่รู้ <laughs> อืมก็ดูมัน
อืมเหรอ อืม
ผมตุกก็ดี
เอออ้าวฝนตกดีเนาะ
ใช่
อืม มันมันจะได้เจริญงอกงามด้วยนะ
ใช่ใช่
มันจะขายเผือกขายมันได้
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ฝนมันขายเผือกขายมันไม่ได้นะนี่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
ถูกต้อง